อยากเก่งบัญชีมาทางนี้ หลักสูตรบัญชีบัณฑิต บพิตรพิมุขจักรวรรดิ เปิดโควตาพิเศษรอบ 3 พร้อมรับนักศึกษาใหม่ปี 65 เฟซบุ๊กสาขาวิชาการบัญชีบพิตรพิมุขจักรวรรดิ โพสต์รายละเอียดการเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่หลักสูตรบัญชีบัณฑิตปีการศึกษา 2565 ว่า รับสมัครนักศึกษาภาคปกติและภาคสมทบ สาขาวิชาการบัญชีบพิตรพิมุขจักรวรรดิ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2565 รอบโควตาพิเศษรอบ 3 หลักสูตรบัญชี 4 ปี จบภายใน 3 ปีครึ่ง สำเร็จการศึกษาได้รับวุฒิ ม.6 หรือเทียบเท่า ทุกแผนการเรียน สำเร็จการศึกษาได้รับวุฒิ ปวช หรือเทียบเท่าทุกสาขาวิชา หลักสูตรบัญชี 4 ปี เทียบโอนรายวิชา จบภายใน 2 ปี สำเร็จการศึกษาได้รับวุฒิ ปวส สาขาวิชาการบัญชี สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2565 ถ้าหากใครสนใจสามารถสมัครได้ทางแพลตฟอร์มตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยค่ะ